พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เหมือนเป็นการต่อสู้ในคำสั่งถูกไล่ออกจากราชการที่ตนได้รับแล้วถือว่าเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้าย หรือไม่การเคลื่อนไหวในสัปดาห์ที่ผ่านมาแบ่งออกเป็นสองช่องทางครับ ช่องทางแรกศาลปกครองสูงสุดนี้ทีมบิ๊กโจ๊กก็เลย บอกบิ๊กโจ๊กยื่นร้องสอบจริยธรรมประธานแผนกคดีศาลปกครอง ซึ่งรู้ตัวว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่น หลักสูตรศาลรัฐธรรมนูญกับบิ๊กต่าย แต่ยังมาพิจารณาคดีของบิ๊กโจ๊ก โดยบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปยื่นคำร้องขอคัดค้านการทำหน้าที่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดขอให้ปฏิบัติตามจริยธรรม ให้เหตุผลว่าตุลาการท่านนี้เรียนหลักสูตรเดียวกันกับบิ๊กต่าย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วมองว่าความเป็นเพื่อนของตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้ และบิ๊กต่ายซึ่งเป็นผู้ถูกร้องอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อตนเอง ในฐานะผู้ร้องโดยมองว่าความสนิทสนมของทั้งคู่อาจทำให้การทำหน้าที่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้ไม่เกิดความเป็นกลาง จึงขอคัดค้านการปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้ และขอให้มีการสอบจริยธรรมและวินัยด้วย อันนี้ช่องทางแรก ช่องทางที่สองก็ไปต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติบิ๊กโจ๊กเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหอบเอกสารแล้วบอกว่ามีคลิปเป็นคลิปที่จะกล่าวหาว่าผู้ถูกร้องไม่ถอนตัว จากการพิจารณาก็คือตุลาการศาลปกครองสูงสุด ไม่ยอมถอนตัวเกี่ยวกับการพิจารณาคดีของบิ๊กต่ายทั้งๆที่เป็นเพื่อนกัน แล้วบอกด้วยว่าความเห็นเกี่ยวกับคำขอให้ทุเลาการบังคับตามคำสั่งทางปกครองเป็นประโยชน์ต่อบิ๊กต่ายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของตนเองนอกจากจะเป็นการละเมิดหรือฝ่าฝืนจริยธรรมตุลาการศาลปกครอง และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งยังเข้าข่ายเป็นการกระทำผิดจริยธรรมตุลาการศาลปกครอง เนื่องจากตุลาการศาลปกครองต้องมีความซื่อสัตย์เที่ยงธรรมไม่เลือกปฏิบัติและวางตัวเป็นกลาง ถือว่าบกพร่องกระทำผิดต่อกฎหมายแล้วก็ร้องให้เล่นงานมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนั้นด้วย